วันนี้เราจะปั่นจาก Interlaken ไป Gstaad ค่ะ เช้าแล้วค่ะ วันนี้เก็บของมาเรียบร้อย สวัสดีค่ะ คุณลุงช่วยขนของขึ้นรถแล้ว Good morning. วันนี้เราเตรียมตัวจะออกปั่นกันแล้วนะคะ จาก Interlaken ค่ะ
วันนี้เราเริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ อากาศเป็นใจอีกแล้วค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็ใช้เส้นทางที่หลบเลี่ยงรถเหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะเห็นวิวทิวทัศน์ตลอดทาง และไม่มีรถเลยนะคะ ทางไกด์ของเราลูคัสก็จะเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดอย่างที่มิ้นบอกว่าทุกวันต้องปลอดภัยที่สุด ซึ่งวันนี้ก็ลัดเลาะมาในเส้นทางเล็กๆนะคะ ผ่านหมู่บ้านผ่านตัวคลองเล็กๆนะคะ ซึ่งเราจะเดินทางจาก Interlaken นะคะ ไปสู่ Gstaad กันค่ะวันนี้ ก็เวลาเจอสัญญาณอะไรนะคะ ก็จะค่อนข้าง strict และเข้มงวดมากๆ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยที่สุดค่ะทุกคน สังเกตเห็นว่าวิวตรงนี้สวยดีนะคะ พวกเราก็เลยจะจอดถ่ายภาพกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขามีป้ายให้ถ่ายภาพกันด้วย
ออกจากโรงแรมมาปั่นมานิดนึงก็มา stop ถ่ายรูปกับยอดเขาจุงฟาวที่เราขึ้นไปหิมะเมื่อวานนี้นะคะนู่นอยู่ไกลๆ แล้วที่นี่เขาแบบว่าฮิตเล่นไอเนี่ย พารามิเตอร์ใช่ไหม เต็มเลย พารามอเตอร์ พาราอะไรสักอย่าง
วันนี้ปั่นเป็นวันที่สามแล้วนะคะ ไม่ค่อยเหนื่อยล้า เพราะว่าวันก่อนหน้านี้เราก็ปั่นชิลมานะคะ แล้ววันนี้เราก็จะปั่นชิลๆอีกค่ะ วิวตรงนี้มันอยากบอกว่าอยากถ่ายมาให้ดูเยอะๆนะคะ แต่ทางมันแคบค่ะ
วันนี้เราจะปั่นจาก Interlaken ไป Gstaad ค่ะ
ไม่ว่าจะปั่นผ่านเส้นทางธรรมชาติหรือว่าเส้นทางที่เป็นผ่านเมืองนะคะ มันก็ได้ความรู้สึกคนละแบบ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสวย มันเป็น peaceful เป็นสถานที่ที่ควรมาท่องเที่ยว และการปั่นจักรยานมองธรรมชาติมองรอบๆตัวไปอย่างช้าๆเนี่ย มันทำให้เรารู้จักกับสถานที่นั้นแบบอย่างใกล้ชิดนะคะ ได้เห็นอะไรเล็กๆน้อยๆระหว่างทางเนี่ย และเก็บมาเป็นความทรงจำเป็น memory ได้อย่างดีเลยนะคะ ซึ่งครั้งนี้มินโชคดีมากที่ได้ไปกับทริปนี้นะคะ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศในฝัน แล้วก็อยากจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่มันสามารถเอามาเล่าต่อบอกต่อให้ทุกคนได้เห็นได้ไปเที่ยวกับมิน ในทริปนี้ด้วยค่ะ ตัวอาจไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แต่เราเที่ยวผ่านคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ จาก Interlaken นะคะ เราก็จะปั่นเลียบทะเลสาบทูนนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง Gstaad เลยค่ะ ก็เส้นนี้มันสวยงามอยู่แล้วนะคะ เวลาเรามองเห็นทะเลสาบสีฟ้าๆและก็มาเข้าสู่วิวภูเขาที่จะผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะคะ คือเส้นนี้จะมีความมีเสน่ห์นะคะ
ตอนนี้เราก็ปั่นลัดเลาะทางทะเลสาบนะคะ สวยงามมากวันนี้อากาศดีอีกแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่า Lake Thun นะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบที่เราจะลัดเลาะนะคะ เพื่อไปจีซัสค่ะ มีน้องเป็ดด้วย
สวิตเซอร์แลนด์นะคะถือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและมีความมั่งคั่งสูงสุดชาติหนึ่งเลย เขายังมีระบบการจัดเก็บภาษีและระบบสวัสดิการสังคมที่มีคุณภาพสูง โดยมีระบบการศึกษาการสาธารณสุขการคมนาคม และสาธารณูปโภคที่มีคุณภาพ บอกได้เลยว่าคุณภาพชีวิตของประชากรที่เนี่ยดีมากๆเลยค่ะประเทศนี้นะคะ
ค่ะ
พื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นภูเขา คือเทือกเขาแอลป์นะคะ มีแม่น้ำที่สำคัญก็คือแม่น้ำไรน์แม่น้ำโรนแม่น้ำติชิโนและแม่น้ำอินค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีทะเลสาบเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของภูมิประเทศจึงไม่ค่อยมีที่ราบค่ะ ช่วงนี้เราก็จะปั่นไต่เขากันนิดหน่อยนะคะ ผ่านเส้นทางที่มองเห็นภูเขานะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆค่ะ ซึ่งเส้นนี้มีเสน่ห์มากเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ปั่นมาจนถึงเมืองสเปียสค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ วิวตรงนี้สวยมากๆ เราเลยจอดถ่ายรูปกันนิดนึงค่ะ มองออกไปก็จะมีเรือหรือว่าเจ็ตสกีเนี่ยจอดอยู่เต็มเลยนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะเราปั่นมาถึงเมืองสเปียชนะคะที่มีท่าเรือเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรา skip การปั่นนะคะแล้วก็เอาจักรยานขึ้นรถเนี่ยไปเจอกันอีกทีที่จีซัสนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาจักรยานลงมาปั่นเข้าเมืองจีซัสกันอีกนิดหน่อยนะคะก็จะได้ไม่หนักจนเกินไปเพราะวันนี้แบบเป็นวันที่ชิลมากนะคะเผื่อจะได้มีเวลาไปเที่ยวกันต่อส่วนเดี๋ยวตัวเราไปนั่งอยู่ในรถโค้ชนะคะ กระเป๋าจักรยานเราก็อยู่ในนี้ ทากันแดดก่อนปั่นต่อกันค่ะ
นั่งรถไปประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันต่อก็ทากันแดดเตรียมไว้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามาเริ่มปั่นกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวปั่นไปหาที่นั่งทาน lunch กันเป็นแบบปิกนิกนะคะ เพื่อเข้าสู่ Jesus ว้าว วิวสวย สวยมาก Oh my god จอดรถตรงนี้เลย โอ้ สวยมาก นี่รถเรามาแล้วนะคะ รถสวิตที่ขับตามเราตลอดทาง เวลามีปัญหาอะไรก็สามารถซ่อมแซมได้เลยทันทีนะคะ
ที่เรามาสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ไม่ใช่แต่ละวันปั่นๆให้มันจบๆไปนะคะ เพราะว่าเราจะแวะนะคะ ชื่นชมธรรมชาติและดื่มด่ำนะคะ ธรรมชาติที่เราได้มาในครั้งนี้ วันนี้เราจอดทานอาหารกลางวันกันที่นี่ค่ะ ทานแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ชมวิวนี้ค่ะ เป็นการทานแซนด์วิชที่วิวร้อยล้านมากๆ
Tuna wrap. Somebody like
หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่นกันต่อซึ่งจะเป็นขาลงที่สวยงามมากๆ มิ้นเสียดายมากที่ไม่ได้เอากล้องติดติดตัวไปนะคะ เพราะว่าไม่สามารถถือกล้องมือถือถ่ายได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นทางลงยาวเลย
ยังกับปั่นบนสวรรค์
แล้วมันสวยมากๆค่ะทุกคน สวยแบบอยากเก็บมาให้ทุกคนได้เห็นทุกทุกอย่างเลยนะคะ เสียดายจริงๆที่ถ่ายไม่ค่อยได้เพราะกลัวอันตรายด้วยค่ะ
It's uh, it says on that, yeah. I'm not sure if there is a different one. I didn't know.
น่านั่งนะ
ใกล้ความจริงแล้วนะคะ เพราะว่าเราปั่นเข้าเมืองมากันแล้วค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นถนนพรหมนาถค่ะ ซึ่งลักษณะอาคารบ้านเรือนที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแบบสวิชชาเล่ค่ะ ถนนกลางหมู่บ้านที่เราปั่นผ่านอยู่นี้นะคะ จะเป็นถนนที่มีร้านแบรนด์เนม ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่น เครื่องประดับรวมถึงนาฬิกา ยี่ห้อดังๆ อาทิเช่นลุยวิกตองนะคะ หรือว่าจะเป็น Hermès
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองจีซัสแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร มีร้านแบรนด์เนม พวกขายสินค้าต่างๆด้วยนะคะ ก็วันนี้ได้กลับเข้าเมืองแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเมืองจิซัตนะคะ ก็เป็นถนนเส้นพรมนาดนะคะ ที่เขาจะมีสินค้าต่างๆ ก็เป็นถนนเส้นในเมืองที่ส่วนใหญ่คนก็จะมาแวะเที่ยวกัน แล้วก็ซื้อของกันค่ะ